สวัสดีพี่บอมและนักลงทุนทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ผมมีมาอัปเดตนะครับในส่วนของตัว TMAN นะครับ ซึ่งเราก็ได้มีการจัด meeting นะครับร่วมกับผู้บริหารเพื่ออัปเดตมุมมองธุรกิจในปี สองพันยี่สิบห้า นี้แหละครับ และเราก็มีในส่วนของ Preview ด้วยครับ เป็นงบไตรมาส สี่ ของปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา โดยสำหรับ Key Takeaway นะครับที่เราได้จาก meeting เกี่ยวกับ Outlook ในปีนี้เนี่ยก็จะมีทั้งหมด สี่ เรื่องด้วยกันนะครับ เรื่องแรกเนี่ยทาง TMAN ก็ได้แชร์ถึงตัว Key Driver หลักของปีนี้นะครับ ก็ยังคงมาจากส่วนหลักจากการขยายช่องทางนะครับ ในการขยายช่องทางจาก Channel การขายในกลุ่มโรงพยาบาลเป็นหลักนะครับ ด้วยผลิตภัณฑ์ในกลุ่มโรค NCD นะครับ กลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง โดยเฉพาะในตัวยา Ator ที่เป็นยารักษาโรคหัวใจนะครับ แล้วก็ ตัวยา Meneptin ที่เป็นยารักษาโรคเบาหวานนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีในส่วนของ Propoliz ที่ได้ขึ้นทะเบียน เป็นยาแผนปัจจุบันในปลายปีที่ผ่านมานะครับ เรื่องที่สองเนี่ยทาง TMAN ก็ได้ทำการโฟกัสนะครับในกลุ่มของผลิตภัณฑ์เสริมความงามมากขึ้นนะครับ โดยมีผลิตภัณฑ์หลักในปีนี้นะครับ ได้แก่ฟิลเลอร์ โบท็อกซ์ ยาปลูกผม แล้วก็ในส่วนของยารักษาฝ้านะครับ เพื่อเป็นการกระจายสัดส่วนของรายได้ให้มากขึ้น เรื่องที่สามเนี่ย TMAN ก็ได้มุ่งเน้นในการทำตลาดในต่างประเทศมากขึ้นนะครับ ด้วยการนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่ได้ทำการ tailor ปรับปรุงสูตรยานะครับ ให้เหมาะสมและก็ตรงตามความต้องการของตลาดในแต่ละประเทศนะครับ เรื่องที่สี่เนี่ยทาง TMAN ก็เตรียมที่จะออกผลิตภัณฑ์นะครับ เกี่ยวกับโรคทางเดินหายใจ โดยมีตัวยาที่ชื่อว่ามอลลาคาสนะครับ ที่จะเป็นยารักษาโรคหอบหืด ก็จะเริ่มขายตั้งแต่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไปนะครับ โดย TMAN เนี่ยก็ได้เห็นถึงการเติบโตของยาในกลุ่มโรคทางเดินหายใจนะครับ ตลอดช่วง สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยหลังช่วงโควิดเนี่ยตลาดของยาในกลุ่มโรคทางเดินหายใจเนี่ยก็มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ ที่จะมาช่วยรักษาเกี่ยวกับโรคไวรัสนะครับ โรค อาร์ เอส วี เป็นหวัดต่างๆ รวมถึงโรคที่เกี่ยวกับ ระบบทางเดินหายใจตรงนี้เนี่ยก็จะมาเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับที่ออกสู่ตลาด สำหรับในส่วนของเป้าหมายนะครับ ทาง TMAN ก็ยังได้ตั้งเป้าที่จะบรรลุเป้าหมายเนี่ยในปีภายในปี สองพันยี่สิบเก้า ทั้งหมด สี่ ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกเนี่ย TMAN ก็ได้ตั้งเป้าในการเติบโตของรายได้เนี่ยที่จะเติบโตเฉลี่ยนะครับให้อยู่ในช่วง สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ซึ่งก็มากกว่าค่าเฉลี่ยการเติบโตของตลาดที่ราวๆ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนที่สองเนี่ย TMAN ก็ตั้งเป้าที่จะต้องการเป็น top สามในตลาด โอ ที ซี Market นะครับ ส่วนที่สี่ทาง TMAN ก็ต้องการที่จะเป็น top สิบ นะครับในผู้เล่นตลาดโรงพยาบาลผ่านการ penetrate เนี่ยในตัวยา NCD นะครับ ทาง TMAN เองเนี่ยเรื่องสุดท้ายเนี่ยทาง TMAN ก็ต้องการที่จะสร้าง branding นะครับให้เติบโตเป็น regional brand สำหรับในตัวกลุ่มยา Propoliz นะครับ ทีนี้เรามาดูกันในส่วนของ preview งบไตรมาสสี่กันบ้างนะครับ ในไตรมาสสี่เนี่ยเราคาดว่า TMAN เนี่ยจะรายงานกำไรสุทธิเนี่ยออกมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า ล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้น สิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ year on year และ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับจากรายได้การขายที่เพิ่มขึ้นเนี่ยรวมถึงอัตรากำไรขั้นต้นที่ดีขึ้นจาก
อืม
Product Mix นะครับในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่มี Margin สูงนะครับโดยเราคาดรายได้จากการขายเนี่ยจะอยู่ที่ หกร้อยสิบ ล้านบาท เพิ่มขึ้น สิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ year on year และ สิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับจากรายได้หลักในส่วนของช่องทางร้านขายยาที่เพิ่มขึ้นของผลิตภัณฑ์หลักนะครับไม่ว่าจะเป็น Propoliz Ayala Mida นะครับนอกจากนี้เนี่ย TMAN ก็ยังมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นมาจากการนำกลุ่มยาในประเภทของ NCD เนี่ยที่เจาะกลุ่มโรงพยาบาลได้มากขึ้นนะครับโดยเฉพาะในตัวยา Attor นะครับที่มีการรับรู้รายได้เนี่ยตั้งแต่ช่วงครึ่งหลังของปีที่แล้วครับพี่บอมในขณะเดียวกันเนี่ย
อืม
TMAN ก็ยังมีการเติบโตของรายได้จากต่างประเทศที่มากขึ้นนะครับโดยเฉพาะตัว Propoliz เองเนี่ยที่ได้เห็นการเติบโตที่ต่อเนื่องมากขึ้นทั้งในประเทศจีนฮ่องกงและก็มาเลนะครับมุมมองของเราเนี่ยเราคาดว่า
ครับ
performance ของ TMAN ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้เนี่ยจะมีผลประกอบการเนี่ยเติบโตเนี่ยออกมาสอดคล้องกับคาดการณ์ที่เราทำไว้ทั้งปีนะครับสำหรับด้านคำแนะนำเนี่ยเราก็ยังคงคำแนะนำซื้อสำหรับหุ้น TMAN ที่ราคาเป้าหมายเดิม ยี่สิบหกจุดหนึ่ง บาทนะครับจากการเติบโตของผลิตภัณฑ์ที่ออกมาอย่างต่อเนื่องรวมถึงอัตรากำไรขั้นต้นที่สูงขึ้นจากยอดขายของผลิตภัณฑ์เนี่ยที่มี margin ที่สูงเพิ่มขึ้นครับ
อืม ครับ ตัวครับ <coughs> พี่ถามนิดนึงคือแล้วเมื่อวานเนี้ย <coughs> โทนที่เรามีการพูดคุยหรือว่าลูกค้าเรามีการพูดคุยเนี่ยคือเอาอันประเด็นแรกก่อน เขามีการ concern อะไรไหมคือจริงๆแล้วมันแบบ earning คือก็โอเคนะยืนเริ่มไตรมาสละร้อยร้อยกว่าล้านได้แล้วนะครับแล้วก็ product ใหม่นะครับได้ license อย่างที่เราเคยคุยกันเนาะนะครับแล้วก็ดูเหมือน cost control ได้นะครับคือผมอยากรู้ว่าพี่อยากรู้ว่าลูกค้าเขามี concern ประเด็นไหนไหมเผื่อที่เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะไม่ตกในประเด็นนี้ไปแล้วผู้บริหารเขามีการตอบยังไงแชร์ให้กับ เคสโฟร์ฟังนิดนึงครับ
ผมมองว่าอย่างนี้ครับ key concern หลักของตัว TMAN เองที่เราและผู้บริหารก็ได้ discuss กันนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการ
อืม
enlist ยาเข้าไปในกลุ่มโรงพยาบาลคือต้องบอกอย่างนี้ครับอันนี้เล่าให้ฟังว่าในการที่จะ
อืม
enlist ยาเข้าไปในกลุ่มโรงพยาบาลเนี่ยมันก็มีขั้นตอนนะครับพี่บอม
อืม
ที่จะต้องใช้เวลาในการรวบรวมมีทำทะเบียนขึ้นมานะครับซึ่ง process ตรงนี้เนี่ยกว่าที่จะได้
ใช่
enlist เข้าไปเนี่ยมันก็ต้องมีเอกสารต่างๆเนี่ยที่มา support ให้ให้ให้ครบถ้วนนะครับซึ่งตรงนี้มันก็ key key concern ก็คือ process ตรงนี้เนี่ยมันก็อาจจะมีการ delay ออกไปนะครับอันนี้คือเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งก็คือในการเจาะกลุ่มโรงพยาบาลเนี่ย product แต่ละตัวเนี่ยก็มี concern ที่ว่าการเติบโตเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ตามเป้าในบางกลุ่มนะครับตรงนี้ก็อาจจะเป็น key concern หลักที่ที่เราได้ได้
อืม
discuss กันมาครับ
ครับก็เอาจริงๆก็คือเรื่องของเราไม่ได้มี คำถาม question หรือว่าข้อสงสัยเรื่องการผลิตยาของเขาเพราะเขาทำมานาน นะครับแล้วก็เรื่องการตลาดผมว่าเขาก็ได้เปรียบช่องทางอื่นๆในเรื่องของโลจิสติกนะครับแต่ว่าเรื่องของอาจจะเป็นในเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าเรื่องของ branding นะครับแล้วก็เรื่องของโรงพยาบาลเนี่ยอันเนี้ยก็อาจจะเป็นประเด็นที่ทำให้ ใช้เวลาผมใช้คำนี้แล้วกันว่าไม่เรายังไม่ได้สามารถแบบฟันธงซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย earning growth ของเราที่เราทำไว้เนี่ยเราก็ให้แบบกลางๆนะนะครับอย่างปีนี้เราก็ให้ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ปีหน้า สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อยู่ซึ่งถ้าเขาทำได้มันก็จะมากกว่านี้นะครับกำไรก็จะสูงกว่าเลขห้าร้อยขึ้นไปนะพอเวลากำไรสูงกว่าเลขห้าร้อยขึ้นไปเนี่ย พี อี มันต่ำสิบแล้วนะ อ่าคือตอนนี้ TMAN พี อี ซื้อตรงนี้คือสิบเท่านะครับทุกคน นะครับก็ก็ใช้คำว่าผมเข้าใจแหละพอเวลาสถานการณ์ตลาดมันไม่ได้ดีนะครับมันก็ทำให้การสกรีนหุ้นมันก็ค่อนข้างที่จะเจือนจางออกไปนะแต่ว่าถ้าตลาดมันเหมือนแบบมันเริ่มยืนได้นะผมว่าไอ้หุ้นที่มันรู้สึกว่า earning มันค่อนข้าง solid แล้วก็ค่อนข้างแข็งแกร่งเนี่ยตลาดมันจะเริ่มกลับมามอนิเตอร์นะนะครับอันนี้ก็ดูไว้นิดนึงแล้วกันนะครับกลับกลับมามอนิเตอร์นะครับอ่ะนี่ก็คือในฝั่งของตัว TMAN นะครับวันนี้ขอบคุณทางโจมากครับ